โอเค เดี๋ยวมาให้ความหวังชาวโลกหน่อย เดี๋ยว อ.อิสระทำงานสำเร็จ เนี่ย ไม่เกินอีกเจ็ดปี ตอนอายุหกสิบ เดี๋ยวจะแจกธรรมะฟรีแม่งจะออกอากาศให้หมดเลยไม่มีความลับแล้วเว้ย นะฮะ จะช่วยชาวโลก ผู้ที่ด้อยโอกาส นะ อืม ขอให้อีกเจ็ดปีทำงานอะไรบางอย่างและสำเร็จ แค่นั้น ก็ดูก่อน อืมแล้วจะ ออกอากาศเลย แล้วจะจัดอบรมฟรี นะ ครับก็ใครอยากจะทำบุญสุนทานใครอยากจะช่วยสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่ จัดอบรมฟรีสอนฟรี นะครับ ให้โลกใบนี้ ได้อะไรบางอย่างคืนสู่สังคม คืนสู่คนที่ได้โอกาส คนที่เขา คนเฒ่าคนแก่ หรือคนที่แสวงหาแต่บางทีเขาไม่ได้มีปัจจัย ที่จะมาหาอาจารย์ได้ นะ คนที่เขาเสียโอกาส นั่นแหละ ให้เขาได้ฟัง และได้เห็นความจริงได้เข้าถึงความจริง ทุกอย่างจะถูกตีแผ่หมดเลย และเวลาจัดอบรมนะ ถ้าคนมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไล่บี้ให้ดู นะฮะแม่งไล่บี้พร้อมกันนะเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับ เพื่อให้คน เห็นสัจธรรมตรงนี้ เกิด การรับรู้และการเห็นตัวเองอย่างไม่ต้องกระทำใดๆนะฮะ เพราะตอนนี้ ผมจะไม่เอาคลิปลับๆออกไปเพราะว่า ผมยังไม่ถึงเวลา นะฮะคนมัน ก๊อปคำพูดผมมันกลายเป็นไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อไหร่ผมตีแผ่ออกไป ผมได้ ทำ จัดอบรมจริงๆหรือแม้แต่ทั้งลูกศิษย์ อยากจะเชิญไปที่บ้านแล้วจัดอบรมเขามีปัจจัยหรืออะไรก็ตาม นะฮะ อยากจะช่วย สัตว์โลก หรือเพื่อนกัลยาณมิตร ได้หมดแต่ถึงเวลานั้นก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่พร้อม นะฮะเพราะหนึ่ง ผมยังต้องสอนธรรมะเลี้ยงชีพไปอยู่ นะครับ ถ้าผมเผยแพร่ออกไปผมเชื่อว่า ไอ้พวก พวกท่องจำเนี่ย ทุกสำนักหลายหลายหลายคนที่มันก๊อปผมอะนะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ช่องไอ้ รู้แจ้งในขันธ์ห้าจนพ้นทุกข์มีมีพระไอ้กลุ่มหนึ่งอะทางอีสานน่ะแต่มันพูดไทยหรอกไอ้เนี่ย ไอ้นี่ก๊อปผมเกรดเอเลย นะฮะ อืม มันพูดเหมือนผมเป๊ะเลย <laughs> แต่บอกเลยนะ มันบอกพวกคุณไม่ได้หรอก อืมถ้ามีเราไปถามมันสิทำให้มันทำให้พวกคุณสว่างไม่มีทาง ผมต้องบอกว่ามีออิสระคนเดียวนั่นเอง อีกเจ็ดปีรอกันนะ ไม่เกินเจ็ดปี เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี แล้วชาวพุทธของเราผู้ที่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่หลงปฏิบัติหลงอะไรผู้ที่มาสายปัญญาหาทางหลุดพ้นโดยที่ไม่ยึดสำนักใด คนพวกนี้กลุ่มแรกที่จะเข้าถึงธรรมออิสระนะฮะ ที่จะเห็นความจริง มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา แต่ตราบใดที่ยังไม่สว่างมันเหมือน งมเข็มในมหาสมุทรนะฮะ มันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ปลายจมูกโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่พลิกสลับด้านแต่การพลิกอย่างเงี้ยไม่มีใคร ทำให้พวกคุณพลิกได้หรอก มีผู้ที่ตรัสรู้ธรรมอย่างออิสระเท่านั้นเห็นระบบทั้งหมด ถึงรู้ว่าปัญญาสัญญาอะไรอะไรไม่ต้องทำอะไร นะฮะ ฟัง เวลาจัดอบรมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบาย ทั้ง กราฟิกภาพ แล้วก็ อธิบายชี้ไปตรงๆนะฮะ อืม ธรรมะอย่าไปรู้เยอะมันต้องออกจากความรู้ไว้ต้องถอยกลับถอยให้สุดอยู่ได้เป็นเห็นให้ได้เกิดอยู่ตรงไหนอ่ะเรามาเกิดตั้งแต่ตอนแรกเกิดยังไงตั้งแต่ชื่อตัวเองขึ้นมาน่ะ ตั้งแต่รู้จักพ่อจากแม่น่ะความรู้สึกแวบแรกตรงนั้นน่ะ ความรู้สึกผูกพันเยื่อสายใยอ่ะนั่นแหละมันเกิดตรงนั้นแหละ ความยึดมั่นถือมั่นมันเกิดตัวน้อยๆขึ้นมาตรงนั้นเลยฮะ การเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณนะฮะเราต้องถอยกลับไปตรงนั้น ไม่มีวิธีถอยนะ มีแต่อาจารย์อิสระเท่านั้นที่ เขาเรียกว่าการตรัสรู้ธรรมเนี่ยการเห็นทั้งระบบเนี่ย พอไปพูดลงไปตรงนั้นอ่ะ มันถึงจะเกิดสาสุนีปฏิหารย์เกิดคุณวิเศษ ไม่ใช่ฤทธิเดชแบบเหาะเหินเดินอากาศหายตัวไปรู้อดีตอนาคตบ้าบออะไรนะคุณวิเศษคือทำลายเจ้ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณ อืมที่สร้างอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้น ปลดล็อกอวิชชานะโอเค ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ สวัสดีครับ